เฮ้ยแม่เอาเงินมาดิ
เอาเงินไปทำอะไรเหรอลูก
จะเอาไปเติมเกมให้แฟน
แป๊บหนึ่งนะลูก
ชักช้าว่ะอุ้ยแค่20 บาทมันจะไปพออะไรวะต้อง200-300นู่น
แม่ไม่มีเลยลูก
แค่นี้ก็ให้ลูกไม่ได้เนาะ โอ้ยแม่เอาเงินไว้ไหนวะ เจอแล้ว
ทำไมบ้านรกจัง เอ้าเงินหายไปไหนโทรถามลูกดีกว่า เอ้า ลูกเห็นเงินที่แม่เก็บไว้ไหมทำไมต้องตัดสายแม่
ใช่ก็หนูเป็นคนเอาไปเองก็แม่ไม่ให้หนูเองอ่ะจะทำไมล่ะ ส่วนที่โทรมาแล้วตัดสายอ่ะจะโทรมาทำไมนักหนารำคาญ เองโดดเรียนกันปะ อุ๊ยดูดิ ใครอ่ะอุ๊ยใครก็ไม่รู้
อุ๊ยสวยอยู่นะนี่นักเรียนทำไมโดดเรียนกันคะ
ตลกอ่ะ ก็อยากโดดอะค่ะพอดีขี้เกียจ
เข้าใจอยู่นะแต่แม่หนูอะทำงานหาเงินมาอย่างยากลำบากเพื่อจะส่งหนูเรียนโตขึ้นจะได้มีอนาคตที่ดีไม่ต้องลำบาก
ค่ะค่ะ หนูขอบคุณคุณครูนะคะที่ดึงสติหนูหนูจะพยายามปรับตัวค่ะขอบคุณค่ะ แม่จ๋าหนูขอโทษที่หนูทำไม่ดีใส่หรือพูดไม่ดีใส่แม่ที่ผ่านมาหนูขอโทษนะที่หนูทำให้แม่เสียใจ
ไม่เป็นไรลูก